คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตเหมือนกำลังวิ่งไล่ตามเวลา ทุกวันเต็มไปด้วยสิ่งที่ต้องทำ งานที่ต้องจัดการ ความรับผิดชอบที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุด แล้วคุณก็พยายามทำทุกอย่างพร้อมกัน หวังว่ามันจะพาคุณไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น แต่ผลลัพธ์กลับตรงกันข้าม ยิ่งทำมาก ยิ่งเหนื่อยมาก แต่เหมือนยิ่งห่างไกลจากสิ่งที่คุณอยากได้จริง ๆ วันนี้ผมอยากพาคุณมาค้นพบแนวคิดเรียบง่าย แต่ทรงพลัง ที่ทำให้คนทั่วโลกเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิต เปลี่ยนวิธีทำงาน และเปลี่ยนเส้นทางสู่ความสำเร็จไปตลอดกาล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านเอารวยนะครับ ช่องรวมบทความเรื่องย่อหนังสือ เริ่มสร้างแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือเอาไว้สร้างความมั่งคั่งสู่ความมั่นคง แหล่งรวมบทความหนังสือที่จะนำพาทุกท่านมุ่งสู่ความสำเร็จ และการตื่นรู้ในทุกสถานการณ์จากการอ่านนะครับ วันนี้เสนอเรื่อง The หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่คนสำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกทำ คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยากรู้ โดยแกรี่ เคลเลอร์ เจ พาพาซัน แนวคิดนี้ชื่อว่า The One Thing หรือสิ่งเดียว หลักการที่บอกเราว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการทำทุกสิ่ง แต่เกิดจากการค้นหาเพียงสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด และโฟกัสไปที่มันจนผลักดันให้ทุกสิ่งที่เหลือ กลายเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือแทบไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป ลองจินตนาการตามผมนะครับ คุณยืนอยู่ตรงหน้ากองโดมิโนสูงเสียดฟ้า แถวเรียงยาวไกลสุดสายตา คุณอาจคิดว่าต้องใช้แรงมหาศาลถึงจะล้มมันทั้งหมด แต่จริงๆ แล้วคุณแค่แตะโดมิโนตัวแรก ตัวที่สำคัญที่สุด แล้วแรงเล็กๆ นั้นจะส่งต่อไปเรื่อยๆ ผลักให้ทั้งแถวล้มลงอย่างสวยงาม สิ่งเดียวก็เหมือนโดมิโนตัวแรกที่ถ้าคุณเลือกถูก ทุกอย่างจะไหลไปตามแรงส่งอย่างมหัศจรรย์ ผมอยากเล่าให้ฟังถึงหลักการแรกสุด คือหลักการสิ่งเดียว คำถามสำคัญที่หนังสือเล่มนี้มอบให้ผู้อ่านก็คือ อะไรคือสิ่งเดียวที่ถ้าคุณทำในวันนี้ สัปดาห์นี้ เดือนนี้ หรือแม้กระทั่งทั้งชีวิตนี้ แล้วมันจะทำให้สิ่งที่เหลือไม่สำคัญอีกต่อไป หรืออย่างน้อยก็ง่ายขึ้นมาก คำถามนี้ไม่ใช่แค่คำถามเล่นๆนะครับ มันคือเข็มทิศที่ช่วยจัดลำดับความสำคัญในชีวิตเรา หลายคนอาจเถียงว่า แต่ชีวิตจริงมันซับซ้อนนะ ทุกเรื่องก็สำคัญหมด หนังสือเล่มนี้จะพาคุณมาท้าทายความเชื่อผิดๆนั้น เช่น ความเชื่อว่าทุกเรื่องสำคัญเท่าเทียมกัน แต่ความจริงไม่ใช่เลย ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณมี สิบ งานตรงหน้า แต่มีงานหนึ่งที่สร้างผลลัพธ์ใหญ่ที่สุดต่อชีวิตคุณ แล้วคุณยังจะทุ่มเวลาเท่ากันให้ทุกงานหรือ ความเชื่อผิดอีกอย่างคือ การทำหลายสิ่งพร้อมกันคือทักษะที่ดี แต่จริง ๆ มันคือการหลอกตัวเอง เพราะสมองเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้โฟกัสสองอย่างพร้อมกัน เราแค่สลับความสนใจไปมา ผลลัพธ์คือไม่มีสิ่งไหนออกมาดีจริง ๆ และก็ยังมีอีกหนึ่งความเข้าใจผิดที่ฟังดูน่านับถือ แต่กลับอันตรายนั่นคือ คนเราต้องมีระเบียบวินัย ความจริงคือ เราไม่จำเป็นต้องมีวินัยเหล็กตลอดเวลา แต่เราต้องใช้วินัยแค่ช่วงเวลาสั้นๆ เพื่อสร้างนิสัยที่ถูกต้อง จากนั้นนิสัยจะทำงานแทนวินัยไปเอง เมื่อเราเริ่มเข้าใจความจริงเหล่านี้ เราจะเห็นภาพชัดขึ้นว่าแท้จริงแล้วความสำเร็จคือการค้นหาเพียงเส้นทางเดียวที่ใช่ ไม่ใช่วิ่งไล่หลายทางพร้อมกัน ผมอยากเล่าเรื่องที่น่าสนใจครับ มีนักธุรกิจคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยล้มเหลวเพราะพยายามทำหลายกิจการพร้อมกัน เขาเปิดร้านอาหาร ขายออนไลน์ ทำอสังหาไปด้วย ผลสุดท้ายคือเหนื่อยแทบตายแต่ไม่มีธุรกิจไหนสำเร็จจริง จนวันที่เขาตัดสินใจเลือกเพียงสิ่งเดียว เขาโฟกัสเต็มที่กับร้านอาหารเดียว พัฒนาเมนู ปรับคุณภาพบริการให้ดีที่สุด ไม่ถึง สอง ปี ร้านนั้นกลายเป็นแบรนด์ดัง และต่อยอดสู่หลายสาขาได้สำเร็จ นี่คือตัวอย่างชัดเจนว่าการเลือกสิ่งเดียวสำคัญแค่ไหน ถ้าถามว่าแล้วเราจะหาสิ่งเดียวของตัวเองได้อย่างไร หนังสือแนะนำให้ถามตัวเองซ้ำๆด้วยคำถามที่ทรงพลังที่สุด What's the one thing I can do such that by doing it everything else will be easier or non-essential? แปลว่า สิ่งเดียวที่ฉันควรทำคืออะไรที่เมื่อทำแล้ว สิ่งอื่นๆ จะง่ายขึ้นหรือไม่จำเป็นอีกต่อไป นี่คือคำถามที่คุณควรถามทุกเช้า ทุกครั้งที่ต้องเลือกเส้นทาง ทุกครั้งที่สับสนกับชีวิต คำถามนี้จะช่วยกรองสิ่งที่ไม่จำเป็นออก แล้วทำให้คุณได้โฟกัสในสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ใหญ่ที่สุดจริง ๆ ในชีวิตประจำวันสิ่งเดียวอาจหมายถึงการโฟกัสกับสุขภาพก่อนสิ่งอื่น เพราะถ้าคุณมีสุขภาพดี การทำงาน การเรียน การดูแลครอบครัวก็จะง่ายขึ้น หรือสำหรับบางคน สิ่งเดียวอาจเป็นการลงทุนกับความรู้ เพราะเมื่อคุณมีความรู้ การสร้างรายได้ก็จะตามมาโดยธรรมชาติ สิ่งเดียวไม่ได้เป็นเพียงทฤษฎี แต่มันเป็นเหมือนเลนส์ที่ทำให้เรามองชีวิตชัดขึ้นว่า อะไรคือแก่นแท้ที่เราควรใส่พลังลงไป ถ้าคุณเลือกถูก มันจะเหมือนเปิดทางด่วนพาคุณไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้น หนังสือยังพูดถึงปรากฏการณ์โดมิโนที่ผมยกมาเล่าเมื่อสักครู่นะครับ แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือ มีการทดลองพบว่าโดมิโนหนึ่งตัวสามารถล้มตัวที่ใหญ่กว่ามัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เสมอ หมายความว่าถ้าคุณเริ่มจากก้าวเล็กที่ถูกต้อง ก้าวนั้นสามารถต่อยอดไปสู่เป้าหมายใหญ่เกินคาดได้ เช่นเดียวกับชีวิตเรา คุณไม่จำเป็นต้องกระโจนทีเดียวไปถึงเป้าหมายใหญ่ แต่เพียงเริ่มจากสิ่งเล็กที่ถูกต้อง แล้วปล่อยให้แรงส่งนั้นผลักคุณไปไกลกว่าที่คิด ทุกบทในหนังสือถูกออกแบบมาให้เราได้ย้อนทบทวนวิธีคิดของตัวเอง ตั้งแต่การตั้งคำถาม การสร้างนิสัย การปลดล็อกศักยภาพ จนถึงการจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญที่สุด และนี่คือเหตุผลที่หนังสือเล่มนี้ได้รับการยอมรับทั่วโลก เพราะมันไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นเครื่องมือที่ใช้ได้จริง
ผมอยากชวนคุณลองนึกภาพตัวเองในอีกหนึ่งปีข้างหน้า ถ้าคุณยังคงใช้ชีวิตแบบเดิม พยายามทำทุกอย่างพร้อมกัน คุณอาจเหนื่อยเหมือนเดิม และยังยืนอยู่ที่เดิม แต่ถ้าคุณเลือกโฟกัสเพียงสิ่งเดียวตั้งแต่วันนี้ คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจ คุณจะก้าวไปข้างหน้าเร็วกว่าที่เคย และที่สำคัญคือ คุณจะมีความสุขมากขึ้น เพราะคุณไม่ต้องแบกทุกสิ่งอีกต่อไป ดังนั้นคำถามที่ผมอยากฝากไว้คือ อะไรคือสิ่งเดียวของคุณ คุณกล้าพอไหมที่จะเลือกมัน และทุ่มสุดใจให้กับมัน จนชีวิตคุณเปลี่ยนไป ลองนึกภาพชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อการ เขาเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่เติบโตมาในครอบครัวเรียบง่าย มีหน้าที่การงานพอเลี้ยงชีพได้ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดด ขณะที่คนส่วนใหญ่รวมถึงตัวเขาเอง กลับใช้ชีวิตวนเวียนกับความเหนื่อยล้า และผลลัพธ์ที่ไม่ได้ต่างไปจากเดิมมากนัก เขาเริ่มสังเกตคนรอบตัว คนที่ทำงานเก่งกาจที่สุดในบริษัท คนที่มีธุรกิจเติบโตเร็วที่สุด และแม้แต่เพื่อนบางคนที่เหมือนจะมีพลังไม่รู้จบในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ เขาสงสัยว่าแท้จริงแล้ว ความแตกต่างนั้นอยู่ตรงไหน คือหนึ่งการได้อ่านเจอบทความที่พูดถึงคำว่า the one percent สิ่งที่คนสำเร็จเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลกเลือกทำ ในขณะที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ กลับไม่รู้หรือไม่ยอมทำ มันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา ไม่ใช่พรสวรรค์พิเศษ แต่คือทัศนคติ วิธีคิด และการตัดสินใจในแต่ละวัน การนั่งนิ่งอยู่นาน ลองย้อนมองตัวเอง เขาพบว่าในชีวิต เขามักพยายามทำทุกอย่างพร้อมกัน ทั้งงานเล็กงานใหญ่ สิ่งที่อยากทำและสิ่งที่ไม่อยากทำต้องทำ สุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้คือ ความเหนื่อย ความสับสน และความรู้สึกเหมือนย่ำอยู่กับที่ เขาเริ่มลองวิธีคิดแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิ่งแรกที่เปลี่ยนคือการหันมาโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุด แทนที่จะกระจายพลังไปกับทุกเรื่องเหมือนที่ผ่านมา เช่น แทนที่จะพยายามทำโปรเจกต์ยิบย่อย สิบ อย่างในเดือนเดียว เขาเลือกเพียงหนึ่งโปรเจกต์ที่เชื่อว่ามีโอกาสสร้างผลลัพธ์ที่เปลี่ยนทั้งชีวิตการทำงานได้ เขาจดจ่ออยู่กับมัน ลงแรง ลงเวลา ศึกษาทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง ผลลัพธ์ที่ได้คือ โปรเจกต์นั้นประสบความสำเร็จ และกลายเป็นผลงานที่ทำให้เจ้านายมองเห็นศักยภาพใหม่ๆของเขา สิ่งนี้ทำให้การเข้าใจว่า ข้อดีของแนวคิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือการช่วยให้ชีวิตไม่กระจัดกระจายอีกต่อไป เขามีพลังเหลือเฟือสำหรับสิ่งสำคัญ และผลลัพธ์ก็มากพอที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้จริง แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็เรียนรู้ข้อเสียเช่นกัน เพราะการเลือกทำเพียงสิ่งเดียว หมายถึงต้องกล้าปล่อยวางสิ่งอื่น ๆ ที่บางครั้งก็สำคัญต่อคนรอบข้าง เขาเคยพลาดนัดกับเพื่อน เคยละเลยเวลาครอบครัว เพราะมุ่งมั่นเกินไปกับเป้าหมายเดียว นั่นเป็นบทเรียนราคาแพงที่เขาต้องเรียนรู้ว่า ความสมดุลก็สำคัญไม่แพ้ความสำเร็จ สิ่งที่ทำแล้วได้ผลคือ การกล้าที่จะถามตัวเองทุกวันว่า วันนี้สิ่งเดียวที่ฉันควรทำคืออะไร และทำให้มันเสร็จสิ้นด้วยคุณภาพสูงสุด ไม่ใช่เพียงทำให้เสร็จ แต่สิ่งที่ทำแล้วผิดพลาดคือ การเอาสิ่งเดียวมาเป็นข้ออ้างที่จะละเลยด้านอื่นของชีวิต เช่น สุขภาพ ความสัมพันธ์ หรือความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่า การเล่าว่ามีครั้งหนึ่ง ที่เขาได้เลือกอย่างกล้าหาญ บริษัทมีโอกาสเข้าร่วมโครงการใหญ่ ซึ่งทุกคนต่างกลัวว่าจะเสี่ยงเกินไป แต่เขาตัดสินใจทำให้มันเป็นสิ่งเดียวในชีวิตการทำงานตอนนั้น ทุ่มทุกอย่างที่มีเพื่อมัน ผลคือโครงการนั้นสำเร็จ และทำให้บริษัทก้าวขึ้นไปอีกระดับ ชื่อเสียงของเขาก็เปลี่ยนไป แต่ในเวลาเดียวกัน เขาก็เริ่มรู้สึกถึงความเหงา เพราะในระหว่างที่วิ่งตามสิ่งเดียว เขาแทบไม่ได้กลับบ้านไปกินข้าวกับแม่ ไม่ได้โทรหาพ่อบ่อยอย่างที่เคยทำ ในคืนหนึ่ง เขานั่งอยู่ในห้องทำงาน มองดูไฟเมืองที่สว่างไสว เขารู้สึกภูมิใจในความสำเร็จที่ได้มา แต่ข้างในกลับเต็มไปด้วยคำถามว่า นี่คือสิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ ใช่หรือไม่ หรือว่าเขาควรหาสมดุลระหว่างความสำเร็จกับสิ่งอื่น ๆ ที่สำคัญ ในชีวิตคำตอบยังไม่ชัดเจน แต่สิ่งที่แน่นอนคือ เขาได้เข้าใจแก่นแท้ของ The หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันไม่ใช่แค่การเลือกทำเพียงสิ่งเดียว แต่มันคือการตัดสินใจอย่างมีสติ ว่าจะเลือกสิ่งไหนในชีวิตให้กลายเป็นสิ่งเดียว เรื่องของการจบลงแบบเปิดปลาย เขาอาจเดินหน้าต่อด้วยการมุ่งมั่นสร้างความสำเร็จยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก หรือเขาอาจถอยกลับมามองหาสิ่งเล็ก ๆ ที่ทำให้หัวใจอบอุ่นขึ้น แต่ไม่ว่าเขาจะเลือกเส้นทางไหน สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดคือ เขาได้เรียนรู้แล้วว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการเลือกและลงมือทำอย่างมีสติในแต่ละวันสำหรับคุณที่ฟังเรื่องนี้อยู่ คุณอาจกำลังเผชิญปัญหาเหมือนกัน หรืออาจอยู่ในจุดที่กำลังสับสนว่าจะเลือกเดินเส้นทางใด ลองถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งเดียวที่ถ้าคุณทำแล้วชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และถ้าพบแล้ว คุณจะกล้าลงมือทำมันจริงหรือไม่ เพราะบางทีคำตอบนั้นอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการก้าวเข้าสู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ถ้าคุณชอบแนวคิดนี้และอยากให้ผมเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้ต่อไป ลองบอกผมสิครับว่า สิ่งเดียวของคุณคืออะไร สุดท้ายหากเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือ และชอบสะสมเนื้อหาเรื่องราวการสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ ต้องการค้นหาหนังสือไว้เป็นส่วนตัว ก็ลองคลิกดูลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ และท้ายสุด หากผู้ฟังชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องอ่านเอารวยพวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ หนังสือดีๆเล่มใหม่ๆ และมุมมองที่น่าสนใจแบบนี้อีกในอนาคต รวมทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยาและการพัฒนาตัวเองสำหรับคลิปนี้ขอผู้ฟังจงโชคดี ช่องอ่านเอารวยต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ